<laughs> ได้มาได้ตาย อ่าตก
มันไปได้
อันนี้นะกระดูกหมู ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามนะครับสมมื้อนี้กะมาหน้าคือเก้าทุกคนเอ้ยมาเกี่ยวข้าวเพราะว่าเกี่ยวข้าวกะมีท่านได้แล้วได้ แม่แตงโมก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่านั่นละ แตงโมเพิ่นกะบ่ได้มานำเพิ่นไปโรงเรียนมาแต่น้องมุกมื้อนี้ พอแตงโมเพิ่นก็พักหมูอันนี้มันจะแกงเชื่อมาพัก อันนี้มาพักหน่อยนึง เอาไว้แล้วหน่อยมันนี่หอมเลยมาพักรุ่นนี้ได้
บ่แม่นบ่
บ่หอมพักรุ่นนี้ ปุ่มปุ่ม อันเมื่อวานนี่จะมีหอมมาพักยาวนั่น
เหม็น บ่หอมก็เหม็น
เอาเอากามันไว้ เอ็ดกินท่าคนงาน
เนี่ยนี่นะ กินหมู
เอาไว้เถอะมันป้าอิ่ม
เดี๋ยวแต่ว่า
บ่จ้า เพราะเมื่อวานนี้นะเอ็ดกินมีท่านเขา เขาขึ้นก้อนมื่อนี้เอ็ดกินท่าเขาไว้เขาขึ้นมากอะพอดีกินเลยหะนะ
สบายดีวะ
อีด่างห่าวเฮ้ยได้อีด่าง
ท่าน ผ่อนตาน่ะ
รถจังหวาดและมานะ
อีบ้านอยู่ว่าอีเจ้าอีบ้าน อันน้ำอยู่เพื่อนนะอันนั้นแล้วบ่เคย
หืม
น้ำกินเขาตักมาเอาว่าเขาไหวแล้วบ่
อยู่รถฮะล่ะ มีจอยอยู่เฮิรนนี่เป็นพระมันนะ
อ่านนะ กูดินน้ำอีปีละอีอ้นกระดินละ เนาะ
สิอ้อได้
ไว้ปี ฮะ ไว้ บ่ได้
อันนี้เขาก็ฟักแล้วนะบัดนี้ จะนอน
ปลาตัวหอมมะลีมาพัก
แกงแกงใส่มาฝากอีกคือเก่าอะไรมันนี่กะ อันนี้ก็ที่เฮ็ดต้มใส่กระเปียก
ไอตอนตอนกูว่าน้ำอีปีกะอีปีปีเก
ตอนนี้ปิ้งให้
ปี อาบนะ
ผู้สาว
อีปีเกก็ใช่ไหม
ปิ้งให้นางมุกเป็น
กินข้าวเป๊ะอีละ
อืม
ไม่หลายห่อก็ได้
เยอะ เลาะแล้วล่ะทุกคนเอ่ย มาผ่านมาพัก วันนี้ลมแห้งทะเลมื้อนี้ อากาศกะสิหนาวๆในจักน้อยเมื่อวานนี้ฮ้อนอะไร ลงเกี่ยวข้าวนะแล่นเฮาแล่นออกเมื่อวานนี้สามถึงเฮาจำพักมันฮ้อน วันนี้อากาศมันกะเยอะครึมๆในจักน้อย แล้วมีลมน้ำ เมื่อวานนี้แม่แตงโมนะเอ็ดกินนะมีท่านคนงาน มื้อนี้เอ็ดกินไว้ก่อน เอาขึ้นมาก็พอพอดีกินข้าวเลย พาเจ้า เพิ่งหม้อซีนหมูนะ อันนี้ข้าวเบอร์ดำเชือกแกะ
ใส่มาฝักไป ใส่ข้าวเบื่อแล้วหรอบ่
ข้าวเบอร์ยังตำอยู่ มันพดพุ่นอีละยังเจอข้าวเบอร์ อันนี้มากอยนำข้าวเบอร์ตัวนี้ มันเละแล้ว อ่าตัวโคตรเหี่ยงอะไร โอ้ข้าวเบอร์มีลงบ่ อ่าตัวข้าวเบอร์เต็มครก อืม
ไปบ่ให้ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเลย
เฮ้อ โอ้ย
มันไปได้ ได้เดือนสิบเอ็ด
อันนี้นะกระดูกหมูแล้วก็เป็นซีนเพลือนำ ที่มาต้มข้าวเป๊ะตัวนี้นะโคให้มันสุกก่อน พอปรุงเครื่องแล้วล่ะ เป็นทางเอาจำบายพ่อไปอยู่ ขานี่จะตั้งมีได้ให้
พอเห็ดจามโลกก็เฮ็ดเลย
เฮ็ดแล้วนะ ขึ้นมาตอนเมื่อเมื่อตอนแรกกิน หมูมันก็หลายเติบมันมันน้อยเองป่ะ
มาต้มข้าวเปียกหมู คือเก่าคือเมื่อวานในโหลด <laughs> แกมาฟักใส่หมูแล้วก็ข้าวเปียกหมูอีก
เปะหมูอีก
สามโลมื้อนี้เนาะ
สามโลหลายก็ว่านนี่ว่านนี่สองโล นี่อีห้าว
คนกันน้อย กว่าว่าน
บ้าพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดได้หมดนี่แหละสิบคนผู้
มีแต่มีแต่คนท้องใหญ่บ่
ยิ่งน้อยมีมี่มื้อนี้เมื่อวานยิ่งน้อย น้อยก็มีอยู่
ประมาณนี้ตกเน่าในหนึ่งแล้วข้าวเปียกอะไรสนนะเห็นบ่
นี่ดิ เราเขาไว้หึงละจุละ สามโล นี่ก็มาล้างข้าวเปะ เครื่องคู่ทุกคนเลย ยังจะเต็ม เอากระพดแห้งแล้วทุกคนนะ
นี่วันนี้เนาะ
มือ
เป็นควาย
นี่สีขับรถคุณค่าอย่างนั้น
อืม
ปลาแดะกับปลาแรกปลาแรก
กินดีๆป้อนน้องไหม
อ้าวขับเข้ามือ
ลงไหมดำ
มีได้ข้าวเปกอะเต็มหม้อใหญ่เลยนี่สามโล
ถึงมามานั่งพี่มากินพี่ ไป
ตื่นแต่ชื่นกินเนี่ยข้าวมัน จำเลย
นั่งดีๆกา นั่งที่หลานั่งนะเออ กากันนั่งดีๆเลย
อยากจะ
คนงานก็กำลังลั่งขึ้นมา เอ็ดโมงครึ่ง แม่โคโยให้ล่ะเอ็ดกินวิทาน มาปัดไฟไม่มอยไปตักน้ำ
กินเลยนะ
เขาเป้แหละ เอาโคกับปลาให้เป็นเผา
แม่ขี่ไฟไหม้ยังไง
เออ ล้างสามน้ำแล้วเดี๋ยว ไปนึงเด้อ
เออ
แกงตักให้พออิ่มถ้วยนึง
อ่ะผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ป้า
เอาถ้วยนั่นละ
ผู้ใหญ่บ่
อืม
จับเลยป้า
แล้วอ่า
นอนคืนนี้
เจ็บอันนี้หมดโต
ใหญ่เข้าเด้อ
อามุกบ่เธอปลาเนี่ยให้ลุงอิ่มเนี่ย
ตาอีกรถแกผู้ชาย
เธอใหญ่มุกจะใบเธอละ
มียังเรามีผู้มาตามรางนี่ป้าป้านี่บ่บ่
บ่ตักบ่โลด
เจ้างานแกงให้ลุงเลยล่ะ ไป
มันจะผมว่าอยู่เฮ้ยฉันดีเด้ไปช่วงละตีเด้มันกินข้าวอีก
กินแล้วมอกูดกินอยู่นี่ก็กิน
ไม่ยิ่งอะไรยิ่งดูไป
โคแพงไป
เออเออแล้วค่อยโคดอ่ะ
มากินข้าวก่อนปึ๊ด
กินข้าวก่อนแล้วค่อยโคด
เอาให้เขาไปเลยตัวน่ะฮะ
เนี่ยตักนี่อยู่หม้อก็มี
แคทแคทห้าวพี่
เลย
เลยเลย โอ้ผ้านี่มีช่องคนเนาะ
คนยังผู้เดียว
คนยังผู้เดียว
ตักเอาแล้วกินได้มันกินได้หมูกันกินข้าวแล้ว ตักเอา ทั้งละทั้งอะไรกินพอยาไปเนี่ย
แล้วใหญ่กินแล้วบ่หา
เฮียเฮียนไปเจอไปแล้วบ่
บ่ไปเพิ่มมัน
ไม่ใช่เฉพาะมาแล
ยก้มาจะพูดติ๊บอีกจะไหน
ว มากินก่อนกูนี่ เขา
ว่าเนี่ยมาติบใหญ่มันนี่แมสยัดติบน้อยเฮอ
เออเปล่ากันกินข้าวปุ้ยได้กินหวานนี่บักตาบหวานมา
โอ้ สองคน เมาอยู่ในบ่
เมื่อเช้าในวาชิมานะ
ไงบะบงเขาอยู่ในนะ
ใจละ
ได้รับการ
อืม
ได้รับการ ได้ยากเขาจะเป็นกันชุดด้วย <laughs> เอาคน
มามา รุ่นไหนละ อ๋อ
เจ็บอีแล้วเลย น่ะในโบงพี่ อันนั้นเติมยาวบ่ บ่ หวานนี่เกือบกินได้สัตว์เลย
โอ้ทำนี่เอ็ดกินเท่านั้นแล้วขึ้นมาว่า
ก็ก็เป็นห้องโง่ควายน่ะ
ข้าวนำกันเด้อทุกคนแกงมาพักคือเก้า
แป๊บอันเมื่อวันนั้นมันอันเมื่ออันเฮ้ยของจ๋าไม่ได้ ของจ๋าเขาเมื่อ เมื่อมันนึ่งอยู่กับโผมัน
ก็อีกไหมเจ็บยับอีแล้ว
นึ่งอันเพิ่งนั่นน่ะนึ่งนั่นน่ะ
เพิ่งเยอะจัง
เฮ้ยเอาให้เขา
เพิ่งยัดนั่น
เอาได้มั้ยนะได้แล้วบะบงนะครูอยู่บ่โอ้
เนี่ยผู้มันมีนะจุกมันขายก้อนนั้นอีก
ตักแกงนะมาเสิร์ฟ
มัน
ทำไม
เออมูกินกาแฟบ่ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าวคือเก้าทุกคนเลย เยลาปลาลาดปลา <laughs> ได้มาได้ตาย เอาดู เอ็ดบ่ ฮะ โอ้ยพองูไว้แบบนี้เลยงูจริงหน้ามันอยู่นี่นะเอาดูเด้อเด้อเช้าเด้อ เห็น เห็นบ่ อ่ะอ่ะอ่ะ
มันขึ้นจะเหอะมันขึ้นอันนั้นแล้ว
มันอยู่แถวนี้แล้วแม่นมาชิงหน้านะ
ไม่งูโปะนะ เฮ้ยแล้วมันจะไป
เห็นอยู่ห่างมันชนตรงนี้มันรีบลังลงไปพระนะ หาจักงูไปเลยไปตันเลน
โอ้ยงู งูปอ งูคนปอ
เอองูอันนั้นอะไรนะงูเชือพาด แต่งูสิงนี่วิทันมัน
เอองูสิ
เอาลงมาเกี่ยวเข้ากับเพาะงูสิงหน้าอยู่ขั้นหน้าทุกคนเลย แล้วก็อ้อมกะมีท่านจามีได้มัน มันไปไหวทุกคนเลย พาเรียแลนลัดไปลัดมากกับพี่ท่านเลย เขาก็ยังเลยอยู่หัวหนึ่ง กายหน้ากันแล้วมาละ ลงขับแรกนะมัน เอาเพื่อว่าเอาโมกกับแพ้บ่
แพ้แพ้บางทีถ้าโมก
โอ้ เอาโมกเพื่อฉันนะนะ
เอาได้กัน
ตอนนี้ก็ลงมาเกี่ยวข้าวเมยออมงูละพี่ได้ ไม่ต่อยมีเอาได้เท่าห้องเชื่อมันอยู่มันป๊อบแหละ
โอ้เขาเป็นยานเสือ เป็นยานกระเทน
เอายานไปลัดนางู
นักนาชิโร่ เล่นไป จะมางอกเอาพี่
เด็กว่าเป็นคุกเป็นลมมันน่ะ
ก็ได้ ตัวกันแล้วน้ำลังเลยพี่ท่านงูแล้วพวกเรามาท่านอยู่
โยมันรอบรอบไปอยู่กับยายมันเล่นมาเชื่อกันกับนั้น เล่นเลยเนี่ย ย่านเขาก็งูแล้วนี่ที่ที่ เพราะพอใจหายขึ้น จันลิ้นหมูที่นางโย
จักแนวแซ่บ
แคบก็สูง
แซ่บแล้วเนาะ
ที่เรามาเตาะอยู่นะเฮ้ย
น่ะนี่อยู่พี่อะเอาไหมอยู่ทงพี่
นั่นน้ำเหรอ
น่ะ
บ่อย่ามัดคอพี่เจ้าเลยนะ
มัดไอ้เบอร์คอ
มันเตอะมันเติ้งพวกกันละ ก้มเบลอนะเพชรพนันหรอ
มันมีตะลวานเหรอว่า
ไม่มีด้วยอันตรายคือของเพชรพนันเถอะ
อยากไอ้ตัวแปะแปะแปะ เข้ากะเกลียวแล้วเมิดกูเฮอละทุกคนเออวันนี้ก็เมื่อเลิก มืออื่นนี่มามัดอย่างเดียวมืออื่น ผู้คนงานกับเขาขึ้นก่อนละ มื้อนี้ได้สิบคนหลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปเลยแล้วแล้วก็ คนงานก็เมื่อเมื่อลาทุกคนเลยยังเหลือแม่แตงโมหาเครื่องหาข้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้ก็ขอขอบมกขอบใจ ผู้ติดตามและรับชมคลิปหน้าพอกันใหม่